หวัด
เรื่องราวของคนทำความดีโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยใครเห็นก็ชื่นใจนะคะใครเห็นใครได้ยินข่าวเด็กๆทำความดีก็ชื่นใจค่ะโดยเฉพาะเรื่องของเด็กคนหนึ่งนะคะที่แถวไม่แน่ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นเด็กกตัญญูที่คอยช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองแบ่งเบาภาระต่างๆหลายครั้งเนี่ยเด็กตัวเล็กๆรับผิดชอบงานที่เป็นภาระใหญ่เกินตัวได้อย่างไร
ครับ ครับ
เห็นแล้วเราก็ชื่นชมชื่นใจนะคะอย่างเช่นเราเคยนำเสนอเรื่องของเด็กสองคนที่ต้องหยุดเรียนไปเกี่ยวข้าว
อืมจำได้ฮะ
หาเงินจำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับ
หาเงินเพื่อช่วยรักษาพ่อที่เป็นมะเร็งเด็กสองคนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
อย่างล่าสุดนะครับเราพบเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีคนหนึ่งครับที่จังหวัดสตูลตื่นเช้าทุกวันเพื่อกวาดถนนช่วยแม่ตอนตีสี่ซึ่งเขาก็ทำอย่างนี้มาเวลากว่า
อืม
สอง ปีแล้วนะครับ
โอ
แล้วก็ได้ส้ร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่พบเห็นไม่น้อยเลยครับ
ทุกวันตั้งแต่เวลาตีสี่แล้วค่ะผู้คนที่ผ่านไปมาแถวบริเวณหน้าเรือนจำจังหวัดสตูลที่ตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลจะชินตากับภาพเด็กหญิงตัวน้อยถือไม้กวาดกวาดถนนกับผู้หญิงวัยกลางคนจนถึงรุ่งสางเรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้ถูกนายสายันรัตนสินเจ้าของร้านข้าวต้มโกอันที่จังหวัดสตูลโพสต์คลิปวิดีโอใน เฟซบุ๊ก จนมีคนมากดไลค์จำนวนมากต่างชื่นชมว่าเป็นลูกกตัญญูเด็กคนนี้คือน้องจ้าจ๋าเด็กหญิงกนกวรรณสุวรรณอายุ สิบสอง ปีเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองขุดจังหวัดสตูลนะคะลุกขึ้นมาช่วยแม่นางสุธาทิพย์สุธรรมที่เป็นพนักงานกวาดขยะทุกวันเด็กหญิงคนนี้ทำติดต่อกันมาเป็นเวลาสองปีแล้วค่ะเพราะว่าแม่ของเธอต้องกวาดขยะตามถนนที่ยาวมากหากเธอบอกว่าช่วยกวาดขยะงานของแม่ก็จะเสร็จเร็วขึ้นพอกวาดขยะเสร็จแล้วก็จะรีบกลับบ้านเตรียมตัวดูแลน้องแล้วก็ไปเรียนหนังสือต่อ
มาช่วยแม่ค่ะสงสารแม่แม่ทำงานคนเดียวพ่อก็เสียแล้ว พอทำเสร็จก็ได้รีบกลับไปช่วยน้องแต่งตัวไปโรงเรียนได้รีบไปโรงเรียนกัน
อืม
ดีกว่าแล้วค่ะสงสารแม่ค่ะมีกันสี่คนแล้วมีหนูแล้วก็แม่แล้วก็น้องแล้วก็พี่แค่สี่คนแล้วค่ะ
มาดูความรู้สึกของแม่กันบ้างค่ะนางสุธาทิพย์ที่เป็นแม่ก็บอกว่าดีใจที่ลูกเป็นเด็กดีช่วยแม่ทำงานหลังจากที่เสาหลักของครอบครัวซึ่งเป็นสามีของเธอก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เขาตื่นมาช่วยคุณแม่นี้ทุกวันมามาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ที่เข้าทำงานใกล้จะสองปีแล้วค่ะ
อืม เขามาช่วยกวาดนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะก็มาทุกวันก็ไม่เคยหยุด
ประมาณตีสี่เรากวาดเสร็จประมาณเท่าไหร่ได้ฮะ
ประมาณปีหกกว่าๆก็เสร็จแล้วค่ะ
มาที่เรื่องมงคลของการสร้างครอบครัวใหม่กันบ้างนะครับเมื่อหนุ่มจังหวัดระยองพบรักกับสาวกระบี่ตัดสินใจแต่งงานสร้างหลักปักฐานที่อันดามันนะครับปีนหน้าผาจดทะเบียนสมรสที่อ่าวไร่เลแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังงานนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดลงทุนปีนหน้าผาไปรับจดทะเบียนสมรสด้วยตัวเองเลยครับ ที่หน้าถ้ำพระนางอ่าวไร่เร ตำบลอ่าวนางนะครับ อำเภอเมืองกระบี่ นายทรงพลสวาทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานจดทะเบียนสมรส บนหน้าผาหน้าถ้ำพระนาง ระหว่างนายการุณอยู่ยืนยง และนางสาวยุวดีใจตรง ซึ่งเป็นเจ้าสาวชาวกระบี่นะครับ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สำหรับเจ้าบ่าวนั้นเป็นคนจังหวัดระยองมาพบรักกับสาวกระบี่ จึงตัดสินใจแต่งงานตั้งรากฐานที่จังหวัดกระบี่ซึ่งในการทำพิธีปีนผาจดทะเบียนสมรสครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ปีนหน้าผาขึ้นไปเป็นประธานจดทะเบียนให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยตัวเองท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ก่อนทำพิธีบวงสรวงสักการะขอพรพระนาง เพื่อความเป็นสิริมงคลของพี่น้องชาวตำบลอ่าวนาง และผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวนะครับว่าการจัดพิธีขอพรพระนาง ปีนผาจดทะเบียนสมรสประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เป็นเรื่องของความเชื่อตามประเพณีของผู้ประกอบการและชาวบ้านในพื้นที่ ส่วนกิจกรรมปีนผาจดทะเบียนสมรสเป็นการสร้างสีสันด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการปีนผาที่อ่าวไร่เล ซึ่งแต่ละแต่ละที่นะครับจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาปีนผา ซึ่งมีเส้นทางปีนมากกว่า หกร้อย เส้นทาง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของกระบี่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากเลยครับ
คุณผู้ชมคะการบริจาคโลหิตถือเป็นการทำบุญที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นการให้ชีวิตด้วยค่ะแต่ว่าหลายคนบอกว่ากลัวเข็มไม่กล้าไปบริจาคโลหิตบางคนก็บอกว่ากลัวจะเจ็บกลัวจะหน้ามืดอะไรต่างๆนานานะคะหลายคนที่กลัวก็มีเหตุผลต่างๆมาอ้างนะคะวันนี้เราเลยนำภาพที่นักเรียนมัธยมศึกษาโรงเรียนศรัทธาสมุทรร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่วนใหญ่เด็กนักเรียนนี้เป็นการบริจาคโลหิตครั้งแรกนะคะเพราะว่าต้องการจะช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยเด็กๆกลุ่มนี้บอกว่าแม้จะตื่นเต้นแต่เขาไม่กลัวเข็มกันเลยค่ะ ที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าได้ออกรับบริจาคโลหิตจากคณะครูและนักเรียนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสำรองโลหิตไว้ใช้ในยามฉุกเฉินในช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากขณะนี้ธนาคารเลือดโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่ายังขาดแคลนโลหิตทุกกรุ๊ปอยู่เป็นจำนวนมากโดยนายศักดาโกมลวานิชผู้อำนวยการพร้อมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาทยอยกันออกมาบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะทำให้ได้โลหิต ยี่สิบสี่ ถุงหรือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ซีซี ส่วนอวัยวะนั้นก็มีนักเรียนบริจาค ห้า รายนะคะดวงตามีผู้บริจาคอย่างละ หก รายค่ะ นางสาววิมลสิริตันสกุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดกล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นที่มาบริจาคโลหิตเป็นครั้งแรกเนื่องจากต้องการจะช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตนอกจากนี้ยังต้องการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ในขณะที่นายสรุตสมุทรโสภากุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าบอกว่าการบริจาคโลหิตเป็นการทำบุญใหญ่อย่างหนึ่งเนื่องจากหากผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตก็สามารถจะนำโลหิตไปมอบให้กับผู้ป่วยได้ครั้งนี้ก็เลยมาบริจาคโลหิตครั้งแรกในชีวิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
เราไปดูเรื่องราวความเก่งกาจของนักเรียนนักศึกษาไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆกันบ้างนะครับโดยวิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคามได้จัดประกวดสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาที่น่าสนใจนะครับคือมีเครื่องตัดหญ้าบังคับวิทยุและระบบควบคุมระบบไฟฟ้าภายในบ้านผ่านสมาร์ทโฟนที่เราสามารถสั่งการปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านจากโทรศัพท์มือถือได้ครับ วิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคามจัดประกวดสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่เป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ในระดับภาค โดยสิ่งประดิษฐ์ที่นำมาจัดแสดงและร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับที่น่าสนใจคือรถตัดหญ้าบังคับวิทยุพลังสว่าน ทู อิน วัน ผลงานของนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามมีอุปกรณ์หลักๆประกอบด้วยสว่านสองตัวใบมีดตัดหญ้าโครงเหล็กตัวรถที่บรรจุแบตเตอรี่และแผงควบคุมซึ่งทำงานคู่กับชุดรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถปรับระดับความสูงของใบมีดตามระดับหญ้าที่ต้องการได้สะดวกในการใช้งานทุกสภาพพื้นที่และก็ขนย้ายสะดวก ส่วนผลงานที่ใช้เทคโนโลยีและมีความทันสมัยผลงานของนายวรากรทุมมีนะครับสาขาอิเล็กทรอนิกส์ปวชปีสามและนายเฉลิมรักษ์สิงห์น้อยสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจปวชปีสามวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุมส่งผลงาน At Home Application ระบบควบคุมระบบไฟฟ้าภายในบ้านผ่านสมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android สั่งการปิดและเปิดด้วยระบบสัมผัสบนโปรแกรมได้ทันทีนะครับมีภาพแสดงสถานะการควบคุมไฟแต่ละห้องอย่างชัดเจนปรับความสว่างได้มีเซ็นเซอร์แสงติดไว้กับหลอดไฟทุกดวงทำให้ทราบว่าห้องไหนเปิดไฟไว้บ้างปัจจุบันนี้มีระยะควบคุมอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรแต่ว่าในอนาคตนะครับสามารถพัฒนาให้ควบคุมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือว่า ไวไฟ ได้ครับ ดร.ประเสริฐกำธรเจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคามกล่าวว่าการจัดประกวดสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาในครั้งนี้เพื่อเป็นเวทีพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพของนักเรียนนักศึกษาให้เข้าสู่ความเป็นมาตรฐานและพัฒนาตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ช่วงเวลาของยายตัวแสบมาแล้วค่ะนะคะสีสันข่าวแสบเมื่อวานนี้จำได้ไหม
ครับ โอ้จำได้แม่นเลยครับเมื่อวานนี้เราพาไปดูพ่อค้าแซ่บ
ค่ะ
ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเป็นพ่อค้าขายน้ำมะพร้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ เออใช่ค่ะแซ่บมากแหม
โอ้โห ผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย
ดุเลยทีเดียวซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อไหมนี่หลอดโอ้โห
เออ
หลอดก็ได้เดี๋ยวผมยกยกดื่มเลยก็ได้
<laughs> วันนี้ยายตัวแสบยังติดใจอยู่นะเรื่องของพ่อค้าแสบนะคะยังอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่พ่อค้าขายน้ำมะพร้าวนะ
ยังติดใจอยู่ใช่ครับ ครับผมวันนี้เขาบอกว่าจะพาไปดูพ่อค้าร้านหนังร้านหนังนี่ไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับแต่ว่าเป็นพ่อค้าขายหนังนะฮะก็คือเป็นพวกหนังสัตว์หนังจระเข้แต่เขาบอกว่าพ่อค้าคนนี้ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าไม่ธรรมดาขนาดไหนติดตามกันได้เลยครับในสีสันข่าวแซ่บครับ
อ๋อ
ก็แหมยายตัวแสบเดินช้อปปิ้งทั้งทีก็เลยเหลยพ่อค้าเมื่อฝากคุณผู้ชมด้วยไงคะเดินเดินมาสะดุดตาที่ร้านนี้ค่ะทั้งร้านขายเครื่องหนังไม่ใช่หนังวัวนะคะหนังจระเข้ค่ะเฮ้ยของแบบนี้ก็ต้องใจรักจริงๆถึงจะซื้อคนชอบ คนซื้อใจรักจริงหรือเปล่าไม่ทราบค่ะแต่คนขายชอบแน่ๆดูสิคะพังทั้งตัวจระเข้ทั้งตัวจริงๆดูตรงกลางค่ะมีหัวจระเข้อยู่ด้วยคุณนาแกบอกว่าแต่งตัวแบบนี้มาสามสิบปีแล้วค่ะสังเกตจากรูปด้านหลังการันตีความดังของแกได้เลยค่ะลูกสาวนะแกเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของเธอตื่นเต้นตลอดเวลาว่าจะได้มาขายของใช้เวลาแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่หลายชั่วโมงทีเดียวละค่ะ
ใช่ห้าวันเขาจะตื่นเต้นอยู่เสาร์กับอาทิตย์สองวันเขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยสองวันนี้พอพอรู้ว่าถึงวันเสาร์เขาก็รีบตื่นแล้วจะจะตื่นตีสองเลย
แน่นอนว่าตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตีสองแบบนี้ก็ต้องมีลูกค้าผ่านไปผ่านมาให้ความสนใจกันเป็นธรรมดาไปดูสีหน้าสีตาของผู้เดินผ่านไปผ่านมาเสียหน่อยนะคะ ถึงแม้พ่อค้าแซบของเราคนนี้ตาจะมองไม่เห็นทั้งสองข้างแต่ก็ยังมีลูกสาวที่คอยเป็นหูเป็นตาให้ค่ะแต่พ่อค้าของเราก็ยังคงทำหน้าที่ในการเรียกลูกค้าอยู่เสมอๆตลอดระยะเวลาสามสิบปีนะคะคุณเชิญดูลีลาการขายของของน้าเขาหน่อยค่ะ
ไว้หยิบจับชมดูกันก่อนได้เลยครับซื้อก็ขอบคุณไม่ซื้อขอบใจขโมยไปขอบตาสาวขายถูกมีลูกมีผัวขายไม่แพงคนไหนนุ่งเกงในสีแดงตูดปะให้ฟรีเลือกดู
โอ้โหพูดได้คล่องมากไม่
เคยเจอเหรอแฟนเคยเจอเหรอ
เคยเจอครับ เคยไปเดินนะตลาดนัดสวนจตุจักรแล้วผมก็เจอแล้วก็โอ้โห
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ทราบนะครับว่ามองไม่เห็นเพราะว่าดูจากการแต่งตัวแล้วก็ทรงผมที่เป๊ะมากเลยเซตเองเมื่อกี้เขาบอกว่าตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตีสอง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า <laughs> เลยได้แบบนี้แต่เขาขายทั้งวันคุ้ม
ครับผม
นะนะเออลูกค้าไปเห็นทั้งวันเลย
ได้ครับถ้าเกิดใครอยากเจอก็วันเสาร์นะฮะลองไปติดตามแล้วก็ไปอุดหนุนกันนะครับ
ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันแล้วนะครับเราจะลากันไปด้วยภาพพิธีการปล่อยตัวเรือใบนะครับในการในการแข่งขันของรายการ Volvo Ocean Race Leg ทู จากเคปทาวน์แอฟริกาใต้ไปยังอาบูดาบีที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งคาดว่าเรือทั้งหกลำนะครับจะฝ่าคลื่นลมเป็นระยะทางกว่า หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ทะเลหรือว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรโอ้โหไกลมาก
ค่ะ
ครับผมไปถึงเป้าหมายได้ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับ
โอ้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวนะคะ
นานมากฮะ
หมดเวลาสำหรับข่าวเที่ยงวันแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ